โบราณว่า น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่า นกพึ่งฟ้า ปลาพึ่งหนอง คอยข้องเกี่ยว เราไม่อาจจะอยู่ได้ เพียงผู้เดียว ต้องยึดเหนี่ยว พึ่งพาอาศัยกัน เมื่อหนูมาโรงเรียน เรียนหนังสือ ต่างฝึกปรือ อ่านเขียน เพียรขยัน ครูพร่ำสอนหลักธรรมจำทุกวัน ให้ช่วยกันเกื้อหนุน คอยจุนเจือ อย่าละเลย จงช่วยกัน งานทุกอย่าง ส่วนตัวบ้าง ส่วนรวมด้วย คอยช่วยเหลือ สังคหาวัตถุสี่มีทุกเมื่อ อัตถจริยาเพื่อเราช่วยกัน ฉันและเธอ
ธรรมะสวัสดีค่ะ หนูน้องแบมเด็กหญิงอภิชญา พงษ์สนิท ประธานโครงงานค่ะ
ธรรมะสวัสดีค่ะ หนูน้องปามี่เด็กหญิงขวัญจิรา บุญยัง รองประธานโครงงานค่ะ
ธรรมะสวัสดีครับ ผมพี่ออโต้เด็กชายมณวิทย์บุญปก เลขานุการโครงงานครับ
ธรรมะสวัสดีค่ะ หนูน้องน้ำแข็ง เด็กหญิงอนุสรา เต็มเปี่ยม เหรัญญิกโครงงานค่ะ
ธรรมะสวัสดีค่ะ หนูน้องออกัสเด็กหญิงกัญจรีบุญปก สมาชิกโครงงานค่ะ
พวกเรากลุ่ม
ธรรมะสวัสดี
จากโรงเรียนบ้านคูเมืองอำเภอมหาชนะชัยศูนย์เครือข่ายคุณภาพการศึกษาเมืองฟ้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต1
พวกเราขอน้อมนำเสนอโครงงานพระพุทธศาสนา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่4-6 เรื่อง อัตถจริยา We support each other อัตถจริยา เธอและฉัน เราช่วยกัน
พระสงฆ์ที่ปรึกษาโครงงานพระครูบวรวรธรรมเจ้าอาวาสวัดบ้านคูเมือง
อำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการท่านธัญญาดำริวิเศษ คุณครูจิราพรศรีพรหมและคุณครูศรีประภาแก้วกอ
สังคหาวัตถุสี่คืออะไร
อัตถจริยามาจากไหน
อะไรคือปัญหาที่ต้องแก้ไขมาดูที่มาและความสำคัญในการนำเสนอของพวกเราได้เลยค่ะ สวัสดีตอนเช้าจ้าปามี่มาโรงเรียนแต่เช้าเลยมาช่วยแบมบี้ทำเวรหน่อยสิวันนี้เวรเรานะ
พอดีไม่ว่างการบ้านยังไม่เสร็จไม่เข้าใจเลยว่าข้อที่เนี่ยยากมากแบมบี้ทำคนเดียวไปก่อนสิ ทำการบ้านกันนั่นนะ
อ้าวมาช่วยกันทำเวรก่อนสิเราทำคนเดียวจะสะอาดได้ไงมาช่วยกันทำเวรก่อนสิถ้าห้องเรียนไม่สะอาดเดี๋ยวคุณนุ่มนิ่มจะดุเอานะ
ก็ถ้าการบ้านไม่เสร็จคุณครูนุ่มนิ่มก็จะเรียนนะ
ไม่รู้แหละเราจะฟ้องคุณครูนุ่มนิ่มว่าปามี่ไม่ช่วยเราทำเวรคอยดูเลย
สวัสดีปังพี่สวัสดีเบนบี้คุยอะไรกันเสียงดังเลย
ก็แบมบี้น่ะสิบอกว่าการบ้านยังไม่เสร็จก็ยังจะมาบังคับให้ไปทำอะไรอีกไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
อย่าฟ้องคุณครูนุ่มนิ่มอย่าฟ้องคุณครูนุ่มนิ่ม
อ๋อแต่การบ้านข้อนี้ทำยังไงเอามาช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยสิเราก็ไม่เก่ง
ไม่บอกอ่ะถ้าเราบอกเธอจะทำถูกได้คะแนนเยอะกว่าเราเราไม่บอกหรอกไปล่ะ
ทุกท่านเห็นปัญหาของเราไหมคะ ไม่ยอมช่วยเพื่อนทำความสะอาด ไม่ช่วยอธิบายการบ้านให้เพื่อนฟัง ขาดการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เราต้องนำหลักธรรมมาแก้ปัญหาค่ะ
ใช่แล้วครับ ต้องแก้ปัญหา
อา
อัตถจริยา เธอและฉัน เราช่วยกัน เฮ้
วัตถุประสงค์1เพื่อให้นักเรียนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน บำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่น 2. เพื่อให้นักเรียนนำหลักธรรมอัตถจริยาไปใช้ในชีวิตประจำวัน
1. สำรวจ 2. สรุปปัญหา
3. จัดตั้งกลุ่มธรรมสวัสดี
4. คิดหัวข้อหาทางแก้ไขใส่หลักธรรม 5. นำเสนอครูที่ปรึกษา 6. เสนอผู้บริหารจัดหางบประมาณ 7. ศึกษาหลักธรรมขอคำแนะนำจากหลวงตา
และ 8. ดำเนินการแก้ปัญหาโดยแบ่งออกเป็น2กิจกรรม
กิจกรรมที่1คุณนิทานสอนหนูรู้เรื่องอัตถจริยา โดยครูสอนเรื่องอัตถจริยา การบำเพ็ญประโยชน์และช่วยเหลือกัน ซึ่งเป็นหน่วยย่อยของหลักธรรมสังคหวัตถุสี่โดยใช้นิทาน3เรื่องคือ
1. นิทานเจ้าห้องเรียนสะอาดกับเจ้าห้องเรียนสกปรกเป็นนิทานเกี่ยวกับการทำความสะอาด
2. นิทานเรื่องอุ่นใจเพื่อนสอนเป็นนิทานเกี่ยวกับการช่วยสอนการบ้านเพื่อน
3. นิทานเรื่องคุณครูหนูช่วยค่ะเป็นนิทานเกี่ยวกับการช่วยเหลือคุณครูในโรงเรียน
กิจกรรมที่2คุณ สมุดบันทึกเธอและฉันเราช่วยกันโดยการให้นักเรียนทำสมุดบันทึกเธอและฉันเราช่วยกันโดยบันทึกพฤติกรรมของนักเรียนในโรงเรียนเช่นการช่วยครูถือของขึ้นห้องเรียนตอนเช้าการช่วยกันทำเวรความสะอาดตามเวรที่รับผิดชอบการช่วยสอนอธิบายการบ้านวิชาภาษาไทยที่เพื่อนไม่เข้าใจความจริงเข้าใจเป็นต้น
เมื่อครบปีการศึกษาให้ครูนำรวบรวมกิจกรรมที่ทำโดยนักเรียนคนใดมีการบำเพ็ญประโยชน์และช่วยเหลือกันมากที่สุดจะได้รับเกียรติบัตรและรางวัลพิเศษจากผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะและเรามีค่าใช้จ่ายในการประเมินงบโรงเรียนและได้รับงบอุดหนุนจากโรงเรียนค่ะ
ผลการดำเนินโครงงานนักเรียนชั้นป .4-6 มีความสนใจกิจกรรมทั้งสองกิจกรรมและได้เรียนรู้หลักธรรมสังคหวัตถุ4หัวข้ออัตถจริยานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 จำนวน 24 คนคิดเป็น100%
นักเรียนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมปฏิบัติตนเป็นผู้มีหลักธรรมอัตถจริยาโดยการสังเกตจากการปฏิบัติตนและการลงบันทึกในสมุดบันทึกเธอและฉันเราช่วยกัน
เราใช้หลักธรรมอะไรมาใช้ในการดำเนินโครงงานคะแบมบี้
เราใช้หลักธรรมอัตถจริยาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหลักธรรมสังคหวัตถุสี่เจ้าปามสังคหวัตถุสี่เป็นสงเคราะห์ซึ่งกันและกันและมีวิธีปฏิบัติเพื่อยึดเหนี่ยวน้ำใจคนรักใคร่นับถือประกอบไปด้วย
ทานปิยวาจา อัตถจริยาและสมานัตตตา
อัตถจริยาคือการบำเพ็ญประโยชน์และช่วยเหลือกัน เช่นช่วยแนะนำวิธีเรียนให้เพื่อน ช่วยครูถือของเป็นต้น
กลุ่มเป้าหมายคือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 โรงเรียนบ้านคูเมือง จำนวน 24 คน และมีขั้นตอนการดำเนินโครงงานดังนี้ค่ะ
สวัสดีจ้าลอมมี่เดี๋ยวเราช่วยทำเวรทำความสะอาดห้องนะ วันนี้ เราเดินมาเห็นคุณครูนุ่มนิ่มของการบ้านกองโตมาเราก็เลยเข้าไปช่วยถือคุณครูนุ่มนิ่มบอกว่าเราเก่งมากเป็นผู้มีหลักธรรมอัจฉริยะภูมิใจภูมิใจ
ออกัสจ้าทำการบ้านเสร็จหรือยัง เมื่อวานคุณครูนุ่มนิ่มให้การบ้านสังคหวัตถุสี่ไป เธอไม่เข้าใจอะไรอธิบายให้เราอธิบายเพิ่มเติมไหมเผื่อเธอ ไม่เข้าใจถามเราได้นะ
เราเข้าใจตั้งแต่ออโต้อธิบายให้เราฟังตั้งแต่เมื่อวานแล้วขอบคุณมากนะเพื่อน เย้ทำเวรเสร็จแล้วเราไปลงบันทึกสมุดบันทึกเธอและฉันเราช่วยกันกันเถอะ ไปสิเราจะไปอ่านนิทานเจ้าห้องเรียนสะอาดกับเจ้าห้องเรียนสกปรกอยู่พอดีเลยกำลังสนุกสนุกเลย ไปกันเลย
จบไปแล้วค่ะสำหรับการนำเสนอโครงงานพระพุทธศาสนาเรื่องอัตถจริยาเธอและฉันเราช่วยกันขอเสนอนะสำหรับโครงงานของเราสามารถนำไปสอนในชั่วโมงเรียนพระพุทธศาสนาได้นะคะ และสามารถเพิ่มเติมรูปแบบจากนิทานเป็นการแสดงละครได้นะคะ
พวกเราขอลาไปก่อน
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ